สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนจับคอร์ดตามใบงานนะครับ เริ่มต้นด้วยคอร์ด C ก่อนเลยคอร์ด C ตำแหน่งแรกนะครับคือเสียงซอนเสียงซอนอยู่ไหนครับซอนคือ G อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็โดสูงหรือโดที่มีจุดอยู่ข้างบนอยู่ตรงนี้ ต่อไปมีอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นเวลาวางนิ้วมือขวาเนี่ยเราก็จะใช้นิ้วโป้งวางเสียงที่เสียงซอน เสียงโด ด้วยนิ้ว กลางนะครับนิ้ว3แล้วก็ เสียงมีนิ้วที่5นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับใช้โป้งกลางก้อยนะครับ แล้วกดพร้อมกันเป็นคอร์ด C เวลาเล่นตามโน้ตเพลงนะครับเราก็จะเคาะไปโดยนับ1 2 3 4 หรือ 1 2 3 4 นะครับ 1 2 3 4 แบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นคอร์ด E minor ครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปจับ E minor เราจะเริ่มต้นที่คอร์ด C ก่อนนะครับซอนโดมีนะครับ ทีนี้การเปลี่ยนจากคอร์ด C เป็น E minor เนี่ย แค่เพียงสลับนิ้วชี้กับนิ้วกลางเท่านั้นเอง นะครับ ก็ให้เรา จากที่กด นิ้วกลางที่เสียงโดให้เราสลับเป็นกดนิ้วชี้ที่เสียงทีนะครับก็คือนิ้ว2ตามตัวเลขในแผนผังใบงานนะครับจะเป็น1 2 5นะครับก็จะเป็นคอร์ด E minor เป็นเสียงซอนเสียงทีเสียงมี นี่ก็คือคอร์ด E minor นะครับ นั้นเวลาเราเปลี่ยนคอร์ดเนี่ยจากคอร์ด C เป็น E minor ก็จะง่ายนิดเดียวนะครับลองดูตามเลยกันแล้วกันนะครับ3 4 1 2 3 4เปลี่ยนคอร์ด1 2 3 4นะครับ ต่อไปเป็นคอร์ด A minor นะครับค้างไว้ที่ E minor ก่อน นะพอจะไปคอร์ด A minor นะครับ A minor ก็ ให้ขยับนิ้วโป้งมา1 step นะครับ1ลิ่ม แล้ว ใช้นิ้วกลาง กดแทน นิ้วชี้นะครับที่เสียงโด อย่างนี้ ก็จะเป็นลาโดมีนะครับลาโดมีด้วยนิ้ว1 3 5ก็จะเป็นคอร์ด A minor นะครับคอร์ด A minor เวลาเล่นต่อเนื่อง3คอร์ดก็จะเป็น3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 A minor 1 2 3 4นะครับต่อไป ถ้าตามโน้ตมันจะสลับไปเล่น E minor ใหม่นะครับเราก็แค่ สลับนิ้วนะครับนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็เลื่อนนิ้วโป้งไปเป็น E minor นะครับถ้าตามโน้ตเพลง หลังจากนั้นจะไปคอร์ด F ครับ ถ้าตามโน้ตเพลงจะไปคอร์ด F คอร์ด F เริ่มต้นด้วยเสียงฟานะครับ เสียงลา เสียงโดนะครับ ด้วยนิ้ว 1 3 5 นะครับ ก็จะเป็นเสียงคอร์ด F แบบนี้ เวลาเล่นต่อเนื่องนะครับดูดีๆ เล่นใหม่เลยนะครับ 3 4 2 3 4 E minor 1 2 3 4 A minor 1 2 3 4 กลับ E minor 1 2 3 4 F ครับ 1 2 3 4 อย่างนี้นะครับ ต่อไปตรงนี้จะยากนิดนึงเนื่องจากจะต้องยกนิ้วทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้เรา จับคอร์ด F ได้แล้วนะครับ คอร์ด F ฟาลาโดนะครับ เราใช้นิ้วโป้งกลางก้อยนะครับ1 3 5 คอร์ด F ทีนี้ถ้าเราดูตามโน้ตนะครับ มันจะกลับไปคอร์ด E minor ใหม่นะครับ กลับไปคอร์ด E minor ที่เราเล่นผ่านมาแล้ว2จังหวะนะครับ เราก็ยกไปเลย E minor เป็นซอน ที มี นะครับ เป็น E minor ครับ E minor ไป A minor นะครับ ก็สลับยกนิ้วกลางขึ้นยกนิ้วชี้ขึ้นนะครับขยับนิ้วโป้งและลงนิ้วกลางลงไป เป็น A minor นะครับ2จังหวะ ลองดูใหม่นะครับ ตั้งแต่คอร์ด F 3 4 1 2 3 4 E minor 1 2 A minor 3 4 แล้วไป D minor ต่อนะครับ D minor ก็ขยับ2นิ้วหลังครับสลับนิ้วกลางกับนิ้วก้อย ไปที่เสียงเลกับเสียงฟา นะครับเป็น 1 2 3 4 อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวครูเล่นให้ดูใหม่นะครับ E minor ไป A minor แล้วก็ไปคอร์ด D minor นะครับ 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4 D minor 2 3 4 กลับมาคอร์ด G 1คอร์ด G อยู่ไหนครับ คอร์ด G ซอนโด ซอนทีเลซอนทีเลนะครับ เสียงซอนเสียงทีเสียงเลใช้นิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วก้อยนะครับ ทีนี้ตรงคอร์ด G เนี่ยจะมีจังหวะ เราอ่านว่า one เราอ่านว่า1และ 1และ2และ3 4เราจะเล่นตรงจังหวะ1และ กับ and นะครับหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ one and two and 3 4 อย่างนี้ one and two and three four แล้วกลับไปคอร์ด C คือคอร์ดแรกนั่นเอง นะครับ